กินอะไรอยู่ล่ะ กินอะไรอยู่ล่ะลูก ไหนขอดูสิ อร่อยไหม อกไก่ต้มอร่อยจังเลย ของชอบไอชิ จะถ่ายมุมไหนดีเนี่ย มุมไหนดีลูก อะ อร่อย อือหือ ได้กินของอร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลายเหรอชิ อกไก่ต้มอร่อย ไหนขอดูสิ ไหนขอดูสิ จะกินหมดไหม อืม ไม่ยอมวาง จับแน่นเลย นี่ค่ะ ไก่ของโปรด อกไก่ต้มเสริมโปรตีนนะลูกเนาะ จะได้โตเร็วๆ ไอชิเป็นน้อง น้องทุกตัวเลย เป็นน้องของพี่มีตังพี่อังเปา จะได้โตทันพี่นะลูกเนาะ ต้องมา ต้องมากินหน้ากรงเนี่ย มาแย่งเอาจากมือแม่เนี่ย ว่าจะฉีกให้ไม่ได้ฉีกเลย พอกินอิ่มก็จะง่วงทีนี้ เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่กินอิ่มแล้ว ตอนที่กินอิ่มแล้วอาชีก็จะง่วง กินตรงไหนก็จะนอนตรงนั้น เดี๋ยวแม่จะตัดภาพไอชีไปตอนที่ง่วง กินน้ำก่อน อิ่มแล้วใช่ไหมลูก กินน้ำแล้วไปนอนเหรอคะ ดูหุ่นสิ กินเก่ง ไอชีกินเก่ง กินทุกอย่าง อกไก่ยิ่งชอบเลย อาการงอเงียงอเงีย อันนี้ อันนี้คืออาการงอเงียจะง่วง อันนี้คืออาการแบบ ง่วงนอน หลังกินอิ่ม เหมือนจะนอน เหมือนจะนอนตรงนี้ใช่ไหมลูก จะไปนอนตรงไหน เออ นอนแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วนอนแล้วใช่ไหมลูก อิ่มแล้วนอนแล้วใช่ไหมลูก นี่ค่ะ กินอิ่มแล้วก็จะนอนแล้วค่ะ